วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นตลาดปลากัน ตลาดเขาคึกคักมากเลยนี่เลยเลยเลยเนี่ยเพียบเลย ตักด้วยแบบตัวละสิบบาท จะมาดูถ้าให้น้องๆหน่อยเอามาตั้งในบ่อละยี่สิบแบบพันห้าสิบบาท
เออ อันนี้เหรอ
อันเนี้ยเอ้ยถูกอยู่นะ นี่นี่นี่
ดีดไวมากอ่ะนี่ไงตัวสีม่วงเห็น
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ใช่
เอออ่ะไปไหนแล้ว หาไม่เจอ
อุ้ยทำไมมาเนี่ย
มาเองมาสองตัวเลยเอออยากมาลูก อุ้ยอยากซื้อแบบตู้ปลาเลยอะเลยอะ
ต้องขยายตู้ละ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เจอักันอีกแล้วนะครับกับช่อง
บ
Lek-Toh Moment นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันที่
ครับ จตุจักรนะครับ
ครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นตลาดปลากัน ก็คือแบบพอดีมีอ่างน้ำพุอยู่ที่บ้านเพิ่งล้างนะครับกับว่าจะเอาน้องปลาไปปล่อยให้มันสวยงามให้มีการเคลื่อนไหวหน้าบ้านปรับฮวงจุ้ยนิดนึ
อืมอืม อ่า
งอ่า ตื่นเต้นไหมตัวเล็ก
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยมาคืออยากมา
อ่าไม่เคยมาแล้วฟิล์มอยากมานานมากแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้มา
ใช่
วันนี้จะพาทุกคนแล้วฟิล์มไปเดินทัวร์ตลาดปลากัน แล้ววันนี้เราจอดรถกันที่ไหนตัวเล็ก
เราก็จอดกันที่มิกจตุจักรเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะแล้วเราก็เดินมาจริง
อืม
ๆ แล้วมีจตุจักรก็คือเป็นผลพลอยได้ของฟิล์มก็คือว่าจอดที่นี่อาจจะเดินดูอาร์ตทอยด้วย
ใช่ขากลับอะไรอย่างนี้
อ่าแต่จริงๆอ่ะถ้าใครจะแบบจอดมิกจตุจักรก็ได้จอดเจ
อืม
เจ มอก็ได้ถ้ามิกจตุจักรเนี่ยออกหน้าห้างเดินเลี้ยวซ้ายถึงเลยนะแต่ถ้าจอดที่
อ่าได้เหมือนกัน
เจ เจ มอก็คือเดินออกมาก็ไม่รู้ด้านไหนอะมุมนึงทั้งมุมอ่ะ
อืมอืม
ก็จะเจอตลาดปลาเหมือนกันใกล้เหมือนกันนะครับผม่อ่ะอย่ารีรอนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับพร้อมอย่างตัวเล็ก
ครับ ใช พอมาก
พร้อมแล้วไปไปเลย อันนี้นะครับบรรยากาศตลาดแบบไม่ใช่ตลาดปลาเหมือนแบบเที่ยวขายปลากันเยอะๆ
ใช่เรียงเรียง
ที่จตุจักรเนี่ยนี่ว่าจะซื้อแบบ เป็นถ้ำๆอ่ะไปให้น้องปลาหน่อยนะ
ปลาโล
เนี่ยหินเหินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวซิ
นี่ตะข่ายลาย
เออมีไหมมีไหมตัวเองเอาปะมีอยู่แล้วป่ะที่บ้านอ่ะ
เอาก็ดีนะอันอยู่บ้านมีแต่อันใหญ่
มีอันใหญ่เอาอันเล็กไปสิ
อืม
นี่อ่ะเขาขายถูกมากเลยนะอันละสิบบาท อันเล็กดีจังเลยตัวเองเอาอันอันไหนประมาณไหน
อ่า นี่ไหมคือ
นะ
เอาอันนี้ไหม
เอออันนี้ก็ได้กี่บาท อะไรยี่สิบบาท
นี่ครับเอาอันนี้
นี่เขามีตู้ด้วยนะสี่ร้อยร้อยแปดสิบเล็กๆสองร้อยอะไรเงี้ยน่ารักที่อ่ะ อุ้ยอย่างเงี้ยแบบ เอาไปตั้งโต๊ะทำงานอย่างได้เลยน่ารักน่ารัก
อืม นี่เล็กๆอันนี้
เออ เนี่ยร้อยยี่สิบน่ารักน่ารักเออ
เออทรงสูงก็มีนะ
ตรงสูงมันแคบไปปะดูทรงอ่ะอืมคนโหลเทียบเลย
เออ อันนี้ปลากัดปะที่กระถง
อืมส่วนใหญ่จะเป็นใส่ปลากัดอะไรเงี้ย ปลาเขาขายเป็นถุงเนี่ยถุงละเท่าไหร่เอง อันนี้ไรไรไรน้ำที่แบบว่าเอาไปให้อาหารปลา
อ๋อ เนี่ยอะไรแดง
ใช่ไรแดงเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะไรทะเลอะไรทะเล นี่เขาก็มีแบบเนี้ยให้อาหารปลาแบบพวกปลาตัวใหญ่ๆอ่ะอุ้ยดูหางนกยูงดิ อุ้ย ตัวละสิบบาทเองตัวเล็ก นี่นี่ นี่ นี่ปลาอะไรอ่ะ สองร้อยไม่รู้ปลาอะไร มีต้นไม้ด้วย ไปไปไป นี่ปลาบอลลูนด้วย
ๆโอ้ยปลาบอลลูน
บอลลูนอ่านว่าอะไรบอลลูนเลย สี่ร้อยกว่าบาทตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ
บอลลูนบ้องเหรอ
เอออะไรไม่รู้อะ เนี่ยนี่ นี่ปลา เยอะเลยอ่ะ
บอลลูนเหมือนกัน
นู่นปลาบอลลูนเต็มเลย
อืม
เออเนี่ยบอลลูนถุงละสามร้อยห้าสิบเองกี่ตัวไม่รู้ร้อยตัวเหรอ ใช่ไหม
ใช่ อันนี้มีกี่ตัวนะครับคุณ
ตามถุงเลยร้อยตัวเหรอครับพี่
อ๋อร้อยตัว
อ๋อนี่ ร้อยตัวแล้วก็สามร้อยห้าสิบตกตัวเท่าไหร่ สามสิบห้าบาทเออตกตัวละสามสิบห้าบาทนี่ปลาปลาทอง
นี่มี
นี่เต็มเลย
ไม่ว่าอันนี้ก็มีเขาก็มีให้
นี่มีให้ตักด้วยแบบนี้ตัวละสิบบาท สิบบาทยี่สิบบาท
บอลลูนทองสวยอ่ะ
เออเต็มเลยอ่ะ เนี่ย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 
แปดสิบบาท น่ารักอ่ะ
เออ นี่
ไปเดี๋ยวเดินกลับ
อ๋อนี่ร้อยบาทห้าสิบบาทปลาหางนกยูงท้องด้วยท้องด้วยเนี่ยมีตัวมีตัวท้องอยู่อุ้ยอยากซื้อแบบตู้ปลาเลยอ่ะเลยอ่ะ
ต้องขยายตู้ละ
เออ เออดูดู
ตัวเมียมีลูกใช่ไหม
แทะใหญ่โอ้ขยันแทะลูก
อยากจะ
ดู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 
แล้วก็แพงเหลือเกิน
<laughs>
ถ้าตัวเก้าร้อยก็
เออนี่
ไอตัวเก้าพันห้า พยายามปล่อยได้
<laughs> เนี่ยโอ้
ร้อยบาท
นี่บอลลูนแพลทินัมจ้า สีขาวจ้า
เออ
ที่หางนกยูงเนี่ยร้อยตัวนะสองร้อยบาทเอง
นี่ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบบาทเราไม่ต้องซื้อเยอะเราซื้อแบบไปปล่อยในอ่าง น้ำพุเฉยๆตลาดเขาคึกคักมากเลยนี่ไปเลยเลยเลย
ใช่
เนี่ยเพียบเลย เนี่ยบอลลูนด้วยมีเยอะแยะเลย
บอลลูนยกได้เลย
เออเนี่ยเดี๋ยวมาดูถ้ำให้น้องๆหน่อยเอามาตั้งในบ่อ
เออ
ตั้งในอ่างตั้งอะไรดีเอาแบบไหนดี
มีถ้ำหัวกะโหลกก็มี
เราต้องเอาเป็นถ้ำแบบนี้เนี่ยมันชอบมุดอ่ะมันชอบมุดเราต้องเอาแบบเป็นถ้ำอย่างนี้ปะ
นี่สะพานนะ
สะพานเอาไปทำอะไร เฮ้ยแต่มันก็ตั้งสวยๆได้อยู่นะ
ให้น้องครับ สวยจ้ะ
เออ เอาอะไรดีอ่ะ
มันชอบมุดน่ะก็ต้องเอาแบบ
เออ
เนี่ยป่ะเป็นโพรงเป็นอะไร
เป็นถ้ำๆเป็นโพรงเงี้ย
อะไรยี่สิบบาทสามอันห้าสิบเนี่ย
อันไหน ถูกอันนี้หรือเปล่า
เอาเหรออันนี้เหรอ
อะไรยี่สิบสามพันห้าสิบบาทอันเนี้ยเอ้ยถูกอยู่นะ
เนี่ย
เอาไหนดี
อันเล็กครับผม
อ่าอันนี้เป็นตั้งก็ตั้งไปตั้งคว่ำไว้ใช่ไหมพี่ นั่งคว่ำเออนะ
ใช่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะของฟอย
ซอยสามสิบครับ
เออสามสิบบาท
สามสิบบาท
ครับผม
เฮ้ยถูกอยู่
เอาไหม
ก็เอาไปอย่างละอันก็ได้
ได้เอาอันนี้นะ
ครับอ่า
ผมจัดการให้
แล้วเอาอันน้อยไหม
อันเล็กก็น่ารักนะดูนะครับ
เอาน้อย น้อยก็ไปตั้งก็ได้เอาน้อยไปด้วยก็ได้
ก็สามอันเนาะห้าสิบบาท
ครับผมไม่ได้เลยครับ
เอาไปอันเดียวก็พอเดี๋ยวเปลี่ยนอันอื่นอืมอันเดียวพอใช่ใช่ใช่
เอาเหรอโอเค อันนี้เนาะ
อันเล็กอยู่ร้อยหนึ่งครับ
เออนี่
อันเล็ก
อันนี้สวย
ร้อยเอออันนี้สวยอ่ะ
อ่าขอโทษนะครับ
นี่เอาไปให้น้องมุด
ให้น้องเต่ามุดนะ
ได้อยู่ครับผม
ให้น้องมุด เนี่ย
ผมมันใช้อยู่ร้อยหนึ่งอันเล็กครับผมปกติมันจะร้อยห้านะครับเหลือร้อยหนึ่งครับ
อ่าเหลือร้อยเดียว
สวยนะ
ได้มาแล้วนะครับของให้น้องปลารู้สึกจะเต็มบ่อแล้วมั้ง
ใช่
พอแล้วปะเดี๋ยวไปซื้อปลาดีกว่าหาซื้อปลา
เดี๋ยวไปดูปลาดีกว่าจะเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูก่อนว่ามีอะไร
อืมเยอะเลยอ่ะนี่เดินมายาวแล้วนะจะถึงถนนแล้วนะ
มีพืชมีอะไร
พอแล้วเข็ดแล้วพืชอ่ะ <laughs> พอใส่พืชเข้าไปในอ่างแบบมันเป็นตะไคร่น้ำอ่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศคือคืนมากเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะ
เออคนเยอะของเยอะ
นี่เออ นี่
ตอนนี้ยังไม่สะดวก
นี่ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
โทรติดต่อไปรอบหนึ่งครับ
เบียร์ยักษ์
เออ อันนี้ร้านปลาอะไรอ่ะร้านปลาโนบิชา
โนบิชา
โนบิชาขายปลาอะไร
ฮะปลาชานม
โนบิชาขายปลาอะไรปลาชานม
กินได้
ไม่รู้เย็น
ปลาเยอะมาก
ว่าปลาชัก
ปลาชักเกอร์อยู่ตัวเบลเริ่มเลยขนลุก
ตัวเล็กก็มี
ขนลุกอ่ะ นี่ปลามีมีปลาน้องหมีเนยด้วยเห็นไหม มีก็มีให้ตักด้วยนะตัวเล็กนี่
ไหนไม่น่ารักอะเต้
เออ ตัวละร้อยจ้า เฮ้ยแต่สวยอะตัวละร้อยอะ
เขาเป็นเกรดเอ
อ๋อลงทุนแบบไปไปเพาะแบบเหมือนไปปล่อยให้มันผสมพันธุ์กันตัวเล็กก็ได้อยู่นะเอาจริงๆแต่สีมันสวยดีนะ
ดูเพศยังไง มาผสมกันได้เหรอ
ได้มันก็ผสมกันได้ ผสมลูกมันก็ผสมออกมาเป็นสีนี่เห็นปะ สีสวยมาก ตัวละร้อยจ้าอันนี้ตัวแปดสิบ เออทักซิโดจ้ะเห็นไหม เออ จริงๆยิ่งเลือกอาจจะยิ่งถูกนี่ตลาดเต็มเลยปะ อุ้ย น้องอะไร นี่ขายเป็นตัวเองตัวละ ร้อยห้าสิบยี่ห้าบาทเอง
แถมหนึ่งนะคะค่าอ่างได้นะคะ
เอ อ
บอลลูนใหญ่
โอ้ยสีสวยอะ ตัวละยี่สิบบาทเอง เนี่ย
ห้าแถมหนึ่ง
เออนี่ นี่ เออ นี่ เมื่อกี้ร้อยหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ยี่ห้าจ้า เดินดูดีๆนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกปลากันนะครับ อยากได้ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้ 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 ตัวนี้
ตัวอ้วนๆเหรอ
ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า หนึ่งตัวแล้ว อ่า ได้แล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ตัวนี้ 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 นี่ นี่ หางสวย หางสวย หางสวย
ตัวละห้าสิบบาท
เออ หางสวย เอาตัวไหนดี
อืมตัวหางสีรุ้งนั่นไหม
ไหน ตัวไหน ตัวนี้ดีกว่า ตึง เราเน้นตัวเมียไปขยายพันธุ์นะครับ เราเน้นตัวเมียไปขยายพันธุ์
น้องแบบงง
อ่า มาตัวนี้ ตัวผู้หน่อย ตัวผู้หน่อย นี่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  หางสวยมาก สีสวยมาก
ๆอะไรอ่ะเด็ก
อาหารนกยูง
เป็นพันเหรอ
มันเป็นพันธุ์ของมันปะ
อ๋อ
ถ้าไม่รู้พันธุ์แล้วพูดผิดก็ขออภัยนะครับ นี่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 ตัวยี่สิบนี่ สี สีนีออนปะนีออนคล้ายๆนีออน
เออสีนีออนเรืองแสง
เออ เอาตัว เอาตัวผู้ไปสักตัว เราเล็งไว้แล้ว
เพลงรู้ได้ไงตัวไหน
ก็ตัวผอมๆอ่ะ เอาไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอแล้วไปไหนแล้ว
โน่นข้างล่าง
นี่อันนี้ อ่า นี่ อ่า ได้มาแล้วสามตัว
สาม
ห้าแถมหนึ่งเราต้องให้ได้ห้า แล้วก็แถมหนึ่งตัว ใช่ไหม ต้องเอาพ่อพันธุ์ไปหน่อย เอาพ่อพันธุ์หน่อย
สีดำเหรอ
พ่อพันธุ์ต้องตัวสูงตัวใหญ่ๆหน่อย เพราะว่า มันจะได้ไปถึงก็ ได้เลย นี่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 
ดีดไวมากอ่ะ
นี่
เฮ้ยน้องน้องว่ายไวมาก
อ้าวไปไหนแล้ว นี่ได้มาแล้ว อ่า ได้มาแล้ว สี่ตัวแล้วอีกตัว
สี่ตัว ระวัง
อ่า มา อันนี้มาหางสวยๆกันบ้างนะครับ
นี่ไงตัวสีม่วง
ไหน
เนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่ใช่
เออ อ่ะ ไปไหนแล้ว หาไม่เจอ
นู่นนู่นข้างล่าง
ไปไหน นี่เหรอ
ใช่
นี่ นี่ โอ้ย ตัวเบอเริ่มเลย โอ้ย ตัวเบอเริ่มเลย ดูดิ
นี่ห้าตัวแล้วแถมแถมหนึ่งใช่ไหม
แถมหนึ่งเอาเป็นสี่สี่ไหม ตัวนี้ก็ได้ สงสัยอยากจะมา
แมวสีฟ้าเหรอตอนแรก
นะ
เพลงสีฟ้าเหรอ
ครบยัง
หกตัว
อ่ะ โอเค เอาเข้าไปซื้อบอลลูนเพิ่ม <laughs> ความสุขของตัวเย ทำไมนิ่งอย่างนั้นลูก สตาฟเหรอ นี่ก็แพ้ใหญ่เลย โอ้ย เดี๋ยวน้องกระต่ายเลย นี่ เดินกันยาวมากเดินจากมิกจตุจักรมาโผล่เจเจมอแล้วนะครับทุกคน ตลาดปลา
อยู่โน่น
ฟิล์มเขาชอบมาก แต่สุดท้ายแล้วเขาอยากได้ปลาบอลลูนต้องไปหาปลาบอลลูนให้เขาก่อนนะครับภารกิจเพิ่มปลาบอลลูนไปเลี้ยว
เดี๋ยวจะไปซื้อ เพิ่มความ ใช่แบบว่าทุกคนมาเจาะตรงเจเจมอก็ได้
จริงๆมาจอดเจเจมอก็ได้หรือมิกก็ได้เพราะว่าถ้ามิกอะก็คือเดินออกมาจากหน้าห้างได้เลยแล้วเลี้ยวซ้ายมานะครับ
ใช่ อ่าใช่ ตรง
แต่ถ้าเจเจมอออกมาถึงก็เจอเลย
นี่ไงเอานะหรอ
นะจ๊ะ นี่ ปลาทองเออปลาใดๆเออไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าปลาอะไรแต่เรียกว่าปลาทองหมดแหละ
เออปลาทอง
<laughs> นี่ ปลาตาโปนเหรอเขาเรียกว่า
มันน่าจะเป็นพันธุ์
เทียบ
หัววุ้น
พอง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  นี่ปลาบอลลูนตัวละห้าสิบบาท
นี่สีทอง
ปลาบอลลูนทองเอ้ยไม่ใช่ปลาบอลลูนสีทองนะครับนี่นะครับทั้งหินทั้งถ้ำทั้งโอ่งทั้ง
ลากไม้
อุปกรณ์ตกแต่งรากไม้เอ่ยใดๆเอ่ยนะครับเพียบ นะจ๊ะ หรือว่าเราจะเอาอาร์ตทอยไปตกแต่งในอ่างดี
ฮะ
อาร์ตทอยไปตั้งน้องดีมูอะไรเงี้ย
จะสละน้อง
เออ <laughs> นี่นะครับก็คือเดินเข้ามาข้างในซอยนะคือตลาดมันกว้างมากอะ ดูดิบรรยากาศ
อันนี้เหมือนจะแบบจริงจังขึ้น
อันนี้จริงจังแล้วจริงจังแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แบบริมถนนเมื่อกี้ละ ให้ดู นี่น้องหงน้องหอยก็มีนะหอยอะไรไม่รู้อะ นี่ สวยมาก สวยมาก
อ้วนจังเลย
เอออ้วนน่ารักมาก อันนี้ตัวละสี่ร้อยสามตัวหนึ่งพันนะจ๊ะลดไปสองร้อย คือปลาทองหัววุ้นป่ะเขาเรียก
ใช่โอ้โห
ดูดิ ไอ้ตุ๊ตุ๊ตุตะต่อมแต้มอุ้ย รู้เลยเกิดปีอะไร
ผมแต่ อุ้ย
ตุตะต่อมแต้ม
คืออะไรอ่ะอุ้ยกิโลละหกสิบแปด
อุ้ย เอาไปทำอะไร
ใส่ เนี่ยทรายกวด
นายกูอ่ะนะ นี่หิน หินนะครับ นี่แม้กระทั่งเปลือกหอยนางรมก็ยังมีว่ะ
หินเนี่ย
ใช่ไหมอันนี้เปลือกหอยนางรมปะ
ใช่
มันเป็นหินเหมือนที่แบบเป็นที่เขาซ้อๆมาจากหอยนางรมปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่แบบติดตามโขดหินอะไรเงี้ย
เป็นฟอสซิลเป็นแบบ
นี่ตัวปล่อยออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะ เดี๋ยวไปซื้อปลาบอลลูนตอนที่เราเดินผ่านมา ที่แบบไปตักตักอ่ะ
ปลาครับ
ปลาค่ะ ไม่ใช่ปลาขาปลาค่ะ ไป เราเดินกลับไปเราต้องซื้อตัวปรับสภาพน้ำด้วยเพราะที่บ้านหมดแล้วก็ซื้ออาหารปลาเม็ดเล็กสำหรับแบบปลาหางนกยูงปลาบอลลูน
ปลาน้อย
โห น้องเต่า ตัวเบลเริ่ม ใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวเราไปตักปลาบอลลูนกันก่อนนะครับของฟิล์มไหนไหนตรงนี้เหรอ ใช่เหรอตรงนี้เหรอ
เนี่ยบอลลูนทองอ่ะบอลลูนทอง
ใช่เหรอ ทำไมตัวมันเล็กจัง
โอ้ยขอโทษครับ
อ่าเดี๋ยวให้ฟิล์มตักให้นะครับตัวละสิบห้าบาทใช่ไหมหรือสิบบาทวะ
สิบบาท
อ๋อสิบห้าตัวร้อย
นี่ตัวดำมัน
สีดำสีดำ
เฮ้ยทำไมมาเนี่ย
มาเองมาสองตัวเลยอยากมาลูก
อ่า
สีดำอ่า
สีเหลืองเนาะ
สีอ่าสีเหลืองสีเหลืองอ่า
เอ้า ทำไมมาไม่หนีกันเลยเหรอ อ๋อ
อ่ายี่สิบตัวหนึ่งร้อยบาท
ยี่สิบตัวนี้ก็น่าจะหมดอ่างนี้ป่ะเนี่ย
อ่า ยี่สิบตัวเยอะไปปะ
ยี่สิบตัวเยอะ
ยี่สิบตัวก็เกือบหมดอ่างแล้วนะ
เออ
เอออ่ะ
อุ๊ยมาเองอ่ะ
เออ ได้มาแล้วนะครับสรุปเขาให้ยี่สิบตัวร้อย
ยี่สิบตัวร้อยไงปลาบอลลูนน้อย
ปลาบอลลูนยี่สิบตัวเลยจ้า ฉ่ำๆอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวันนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาเดินกันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ
อืม ครับ
วันนี้เราก็จอดรถกันที่มิกจตุจักรแล้วเราก็เดินออกมานะครับไม่เคยเดินเลยตลาดปลาเป็นยังไงบ้างตัวเล็ก
ใช่ อืม ก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจเนาะแบบมีปลาให้เลือกเยอะมากอะไรเงี้ย
เอออันนี้เจ้านี่เขาอยากได้แบบปลาไปืปล่อยในอ่างน้ำพุอยู่แล้วนะครับผมเพิ่งล้างอ่างมาก็เลยแบบ
อ ม ใช่ อืม
เอออยากจะปล่อยปลาน่ารักน่ารักนะครับผมอ่ะก็จะบอกว่าจริงๆก็คือถ้าใครว่างนะมาเดินเล่นก็ได้นะครับมาเดินซื้อก็ได้ทั้งอุปกรณ์ในตู้ในอ่างอุปกรณ์ออกซิเจนอุปกรณ์ต่างๆในการเลี้ยงน้องปลานะครับมีครบจบที่นี่เลยที่เดียวนะครับ
สักหน่อย อืม อ่า ครับ แบบ ใช่ปลาสวยงามปลาเลี้ยงปลาพันธุ์ก็มีเนาะครบทุกอย่างใช่
อ่าใช่ทุกอย่างเลยปลาแบบแม้กระทั่งที่ไม่ใช่ปลาก็มีน้องหมงน้องหมาอะไรเดินลึกเข้าไปได้เลยนะครับผม
ก็มี อ่าครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคร
คัรับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับของช่องเราด้วย
บ
Lek-Toh Moment นะครับผมสำหรั่บคลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้เราขอตัวไปปล่อยน้องปลากันก่อนบ๊ายบัาย
ใช อืม ใช่คร บ
จุ๊บไม่ได้นะมือไม่ว่าง โอ้ดูครับ คลอดกันไม่เกรงใจคลอดกันในถุงเลยจ้ะ ดูจ้ะคลอดกันในถุงเลยเห็นไหม นี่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  นี่นะครับไป
อืม โอ้น้องปลา
เต็มเลยอันนี้เอาตรงนี้
เต็มไปหมดเลย
มานี่ค่ะ
เอาอันนี้เหรอ
อืม